รยากาศคึกคักอยู่ได้ครับ เป็นภาพบรรยากาศคึกคัก นี่ครับ คนค่อนข้างที่จะหลายอยู่ครับเมื่อนี้ ค่อนข้างที่จะหลาย ค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควร เออ โอ้ย เอาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ยบักทั่วบักแตง บักพริก ข่า แน่น แน่น แน่นตึบคนคนเมื่อนี้แน่นตึบเลยครับ แน่น นี่นะครับการค้าการขาย การค้าการขาย โอ้ย
ยางว่ายางว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ยหนักแล้วเนาะหนักแล้วเนาะได้จนหนักแล้ว ได้จนหนักแล้ว อืม
มันเป็นน้ำน้ำด้วยเนี่ย
อืม ผลไม้หลากใหม่ที่มันมันหลาย <laughs> ว่ากันอีกแล้ว <laughs> โอ้ยแอปเปิลมะพร้าว คักหลาย นะครับ ส่วนมากพี่น้องฟังสปป.ลาวเพิ่นก็จะเดินทางมาซื้อ เป็นพวกผลไม้นะครับสินค้า สินค้า สินค้ายอดนิยมคือผลไม้ ซื้อผลไม้เลี้ยงเลี้ยงผู้สาวแน่นั่น เออ ให้เลี้ยงอยู่บ่ ให้เลี้ยงอยู่บ่
เลี้ยงแล้วยังโตหน่อยอยู่นี่
เลี้ยงเลี้ยงผู้น้อยผู้จอยบ่
โดย
เลี้ยงผู้น้อยผู้จอย เออ
ไปยังไงนะ
ยังบ่ได้ยังเครื่องเขา
ถุงบ่
อืม
โดย
เครื่องเขา
เครื่องเขาถิ่มใส่กระตาใหายยังว่าไปไปใช้คนตาก็บ่
อืม อืม
เอาไว้อีกละปัจจุบันคนถือหนีอีกละ
อืม
ใช้เพิ่นน่ะ
นี่ครับประเภทยำครับ ยำ ยำยำโอ้ยคักเลยครับ ผู้ใดมักของเสียบอยู่น้ำภูมิมักด้วยครับ เออ ของเสียบอยู่ที่คนชอบคนว่า ของสอบอยู่น้ำคนมักของมักอยู่น้ำคนชอบ ไป ถือของซอยเรา
ย่อซอยเลย
<laughs> เดี๋ยวซอย
บ่ไม่เฒ่าเพิ่นว่ามาซอยเนี่ยเพิ่นว่าดีกว่าย่างซื่อๆแล้วว่ะ คือหยังว่าโอ้เราหาเวียกเฮ็ด
อืม อีหยังล่ะนี่ ของมันแตกเป็นอยู่บ่แก้วเออแตกเป็นก็บ่เป็นหยังดอก
ว่าแล้วเฮ็ดอะไร ไม่ใช่เอื่อยนี่
ซอยไม่เท่าแม่แม่ไปไม่เท่าหลายว่าแม่แม่
นั่งเห็นตามอยู่เมื่อยอะไรได้หัน ไป อุ้ย ขายบ่ได้เลยน้ำหวานนี่เนาะ น้ำหวานน้ำส้มนี่เนาะขาดบ่ได้เลยเนาะ อุ้ย เอ้ย เอายังอีกประทานนี่เอาขนม เอา ถือของลงไปซอยเพิ่นครับ พูดบ้าวเล่ บ้าวเล่เทือน หมักท่าน สามรส เออ นี่นะครับภาพบรรยากาศ ในการค้าการขายการสื่อสิ่งสื่อของสื่ออะไรก็ค้นลงแนวนี่คันถ้าผู้บ่จ้าง ถ้าผู้ได้จ้าง จ้างเพิ่นเข็นลงก็ ก็มีก็ตั้งหาก อุ้ย อุ้ย <laughs> เออ คักหลาย
ไปเบิดแล้วไปลงมา
ได้สัมผัส
แล้วบ่ได้แม่นบ่
ได้สัมผัสภาพบรรยากาศครับ
นั่งหลายบ่นี่
ได้สัมผัสภาพบรรยากาศ
เต็มไปเลยวันนี้ลง
อ้าว
ขอบคุณค่ะ พ่อยังหลายบ่พ่อ
มันเบิดแล้วบ่ ถามน้องหน่อยติ เราเลยจัด
คือแล้วมันเห็นแน่มัน ใส่เลยตัวนี้
เออใส่ตัวเนาะ ใส่ตัวยังจักความใส่อยู่
แบบบุ้ย
ค่อยๆเนาะ
เจ้าก็ให้ของหนัก
พาดูอีกครั้ง หิวของลง กำลังหน่อย ขีดินไงกุบฉีบ เออ อ่ะจัดไปจัดไป โอ้ย ระวังแต่มื่นนะครับ โอกาสมื่นก็มีนะครับอย่าสิว่าบ่มี โอ้ย โอ้ยโอ้คือของคือของเทนอคือของเทนอฮะนี่เนาะ โอ้ย เอานั่งเอา โอ้ย โคนถ่ายยังเหลืออันหนึง
เขาไปกันน่ะเอาเขาไปอีก
ของ แมนแมน ของเจ้าอันละบ่เป็นของเพิ่น <laughs> เออ เอาเอา
ไปไป
ถ้าเบิ่งภาพบรรยากาศครับเบิ่งใกล้ๆโอ้อยากไปอยู่คงไปบ่ได้ ไปไปเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
โดยโดย
เดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวนะครับภาพบรรยากาศเดินทาง เดินทางของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นครับ เออเพิ่นก็เดินทางทางนี่นะครับทางเรือ เอาไป จัดไป เออ เออข้างนี้เล่นของใหญ่มาแล้ว ของใหญ่ของหนัก เออจัดไป เออ เออ เอาเอาเอา นี่ครับตามซวยเหลือกันไปนะครับเฮ็ดจังใด